สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโน้ตน่ารู้กันนะครับ กับพี่พี่แองกี้เบิร์ด
อ้าว วันนี้จะมารู้จักชื่อภาษาอังกฤษของตัวโน้ตเห็นไหม <laughs> อ่าดูนะ อ่าดูดูดู อ่าโดเท่ากับชื่อภาษาอังกฤษว่า C เลชื่อว่า D มีชื่อว่า E ฟาเรียกว่า F อ่าตัวซอเรียกว่า G นะ ลาเรียกว่า A ที เรียกว่า B อ่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมอ่าดูต่อดูต่อ อืมอ่ะดูนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขโมยไข่กันอืมอย่างนี้อย่างนี้ อ่าเนี่ยดูดูดูต่อไปก็จะให้ฟังเสียงนะอืม เริ่มไหม อ่า หืม อ่ะ เริ่มเลยละกันนะอ่าพร้อมยังไป อ้าวเด็กๆลองฟังเสียงดู อ้าวเด็กๆลองตามนะ
โด เร มีฟา ซอล ลา ที โด
อ้าวอ้าวต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วพอกันแล้ว อ้าย อ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยลาก่อนเด็กๆวันนี้แค่นี้นะบายบาย
สวัสดีครับเด็กๆอ่าเป็นไงบ้างครับกับพี่ๆ Angry Bird อ่าสอนเรื่องตัวโน้ตนะครับอ่าน่าจะสนุกสนานกันเลยทีเดียวอ่าต่อไปนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับที่ครูจะให้คือเขียนโน้ตนะครับสมมุติ C ก็คือตัวโดนะครับ F ก็คือตัวฟาอ่านะครับตามลำดับไปและแบบฝึกหัดที่สองนะครับที่ครูจะให้คือ ต้องออกเสียงแล้วถ่ายคลิปส่งในกลุ่มนะครับก็คือโด เร มีฟาซอลลาที โด นะครับแบบนี้นะครับหนึ่งคลิป นะครับอย่าลืมส่งกันนะครับเด็กๆขอบคุณครับ